ค่ะ
ปีหลังเราจะเป็นนักแสดงท่านหนึ่งแล้ว มันเป็นยังไงบ้างกับบทบาทใหม่ล่าสุด
โอ้ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ตอบโจทย์ ความฝันของเราอีกหนึ่งอย่างเหมือนในตัวละครเลยค่ะเราก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักแสดง ซึ่งวันนี้ก็ มันก็จะเป็นตัวพิสูจน์แล้วแหละว่าเราจะสามารถอยู่ในวงการเอ่อเส้นทางนี้ได้ได้นานแค่ไหน เราก็พยายามควักความสามารถของเราทั้งหมดที่มีออกมาให้ทุกคนได้ภูมิใจให้ได้มากที่สุดค่ะ
การพิสูจน์ตัวตนครั้งนี้มันกดดันไหมกับสายตาที่ทุกคนจับจ้องว่าอิงฟ้าจะทำได้ไหม
ก็มีเล็กๆ เพราะเราก็รู้สึกว่าแต่พอที่เรามีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งอ่ะ หนูเลยรู้สึกว่ามันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งคนไม่ชอบเนี่ยต่อให้เราเล่นดีให้ตายมันก็ต้องหาจุดที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดบกพร่องอยู่แล้ว เราก็ยินดีรับฟังทุกคำติชมอยู่แล้วค่ะ ถ้าอันไหนที่เราเอานำไปพัฒนาได้ไปปรับปรุงได้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนอันไหนที่ถ้าเราเจออะไรที่เป็น toxic ด้านลบก็อาจจะ มันมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งก็ปล่อยผ่านได้อยู่แล้ว
อืม
อืม
อย่างการมาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมามันต้องฝึกฝนแค่ไหน มันต้องเข้าคอร์สเรียนไงเพราะว่ามันเวลาเราก็ค่อนข้างจำกัดด้วย
จริงๆ น่าจะเป็นประสบการณ์มากกว่าค่ะ ด้วยความที่ก่อนหน้าที่จะมาเล่นบางกอกคณิกาเราถ่ายทำ The Marriage ก่อน คือภาพยนตร์เราก็ได้ประสบการณ์จากตรงนั้น เอามาใช้ในบางกอกคณิกา น่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์จริงที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นด้วยค่ะ
อืมพอเราดูในมอนิเตอร์แล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่กับซีรีส์เรื่องนี้ที่ดูแบบฉันก็เออก็ไปได้ว่ะหรือว่ายังไง
จริงๆ ช่วงแรกๆ มีแบบ แอบแอบนอยอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมเรายังพอเรานึกว่าเราเล่นดีแล้วแต่พอเราไปเล่นรวมกับคนอื่นเราดูเราดูน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี เอ่อช่วงแรกที่จูนกุหลาบไม่ติด เพราะเหมือนเรายังสลัดตัวตัวเก่าไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเก่ามันค่อนข้างมีความแบบ character หนึ่งแล้วเราเอา character นั้นนะมาเป็นกุหลาบ แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆพี่สันเขาน่ารักมากเขาก็เลยเหมือนแบบให้เราแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังว่าความเป็นกุหลาบมันจะต้องอย่างนี้ เริ่มเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มสนุก แล้วก็ทีนี้ก็คือ flow เลย
อ่าแสดงว่ายังจัดสรรเขาเรียกความรู้สึกไม่ออกว่าจะฉันจะสลัดที่เชียงรายไม่ได้แต่ฉันต้องเข้ามาขายที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
เพราะมันต่อกันเลยใช่ค่ะมันคาบเกี่ยวต่อกันเลยอะไรเงี้ยก็ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าโอเคหลักการแสดงมันมันก็ไม่ได้ง่าย
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ง่ายจริง ๆแต่ก็
มันถือว่าเป็นโอกาสหรอไหมเพราะว่าบทมันค่อนข้างที่จะเป็นคนละเรื่องคนละราวคนละโลกเลยนะ
จริง ๆ ความเป็นกุหลาบอะนิสัยส่วนตัวไม่ได้ต่างจากเรามาก แต่เขาแค่เป็นคนแคร์เฉพาะคนที่เขารัก ไอเรานี่คือแคร์ไปหมด พอแคร์หมดปุ๊บก็คือเหมือนแบกไว้ทั้งโลกอะไรเงี้ยแต่ความกุหลาบคือ ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเจอคนที่ไม่ชอบหรือคนที่เกลียดกูช่างแม่งได้แต่กูก็แคร์เฉพาะคนที่กูรักจริง ๆมันก็สามารถเอา
อืม
ข้อดีตรงเนี้ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ ก็ทำให้เราเหมือนใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่กับที่โพสต์มันก็ยังดูแบบว่าที่โพสต์ล่าสุดของเราก็ยังดูสึกว่าคลุมเครือและยังดูสลัดไม่ออกเหมือนกันที่แคร์คนอื่นมากเกินไป
อ่ะ อ่าใช่ใช่มันก็มีบ้างมีบ้างนิดนึงค่ะ
มันเป็นอะไรไงเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็น โพสต์บ่อยๆเพราะว่าอิงฟ้าเป็นคนไม่ได้โพสต์
อ๋อ
toxic มากมายในขนาดเนี้ย
หนูว่าหลังๆน่าจะเป็นว่าหนูโพสต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราแต่เหมือนแบบว่าคนที่ไม่ได้ติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตเราจริงๆเขาก็จะไปคิดว่าเราเศร้าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้เศร้าหรอกอืม
เออหรือว่ามันสุดมันสุดแค่ไหนเราถึงต้องแบบว่า
หนูว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาอารมณ์มากกว่าที่บางทีเหมือนแบบว่าเรา สมมุติวันนี้เหนื่อยมาก มันก็จะมีช่วงที่เหมือนแบบ sensitive นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมทุกวันนี้ยังเก็บมาคิดแล้วก็สมตะคนเดียวไหมหรือว่า ระบายตามที่แม่กุหลาบสอนมา
ก็มีบ้างที่สามารถใช้ได้ แล้วก็ บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเหมือนเหมือนหนูว่าตามธรรมดาของมนุษย์เวลาที่เหนื่อยมากๆบางทีมันจะมีช่วงเวลาที่
อ่าอ่า
sensitive นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ทำงานทุกวันตื่นเช้าได้นอนน้อย
อ่า
แล้วก็เอ่องานที่ทำมันสลับสวิงกันไปสวิงกันมาวันนี้ alert วันนี้เศร้าวันนี้ alert อะไรก็เลยทำให้มีช่วงหนึ่งที่อารมณ์เราก็สรวนเหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วมันจัดการกับอารมณ์อย่างตรงนั้นยังไงบ้าง
พยายามนอนเยอะๆ แล้วก็พยายามเล่นโซเชียลให้น้อยลง พยายามดูเรื่องคนอื่นให้น้อยลง <laughs> วันนี้ดูดูดราม่าคนนี้ก็เก็บมาคิดมากเพราะว่าชอบไปคิดแทนเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามให้น้อยลงเท่าที่จะทำได้
เห็นว่าแม่กุหลาบก็เป็นครูของเรากับคำที่ว่า
ช่างแม่ง
จริงๆมันได้เยอะไหมพอมันพูดไปแล้วในชีวิตจริงที่มันต้องใช้เพราะเพราะคนอื่นเขาก็ใช้กัน
ช่วยได้นะ ทุกครั้งเวลาที่พูดค่ะ ทุกครั้งเวลาที่พูดเหมือนว่าเราเจอเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหมือนเวลาเราเห็นคนที่ว่าเรา เราก็จะเอ๊ะทำไมต้องมาว่าเราด้วยวะไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอ พอเราเราอยู่กับกับเอ่อ feeling ของกุหลาบมากๆ มันก็จะเป็น feel แบบ ก็ก็ช่างแม่งไม่สนใจไม่อ่านไม่ตอบโต้ไม่อะไร ไม่ให้ค่าอะไรเงี้ยก็
ไม่ค่าเขาไม่ตกใจหรอปกติเราไม่ค่อยได้พูด
เขาตกใจนะเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือคำพูดของกุหลาบ ทำไมเอามาใช้บ่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอ้าเหรอไม่รู้ตัวอะไรบางทีก็มีเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วอย่างวันนี้มันปิดกล้องไปแล้วมันเอาแม่กุหลาบไปที่เดือนที่แล้วไหมหรือว่า ก็เอาเดือนนี้ต่อหรือว่ายัง
ยังต้องเอาต้องค่อยๆสลัดออกเพราะว่ามีเรื่องใหม่เข้ามาแล้ว ที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
แต่เราต้องเล่น Club Friday กับชาลอตใช่ไหม
ใช่ใช่มัน
แล้วมันจะยังไงอ่ะ
ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆตัวละครอันใหม่ก็ ก็ feeling ไม่ได้ต่างมากอีก
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
อืม
spoil เพราะว่าจะถ่ายเดือนนี้ on เดือนหน้าแล้ว
อันนั้นมันก็เป็นเหมือนคนแบกโลกไว้แบก
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหมือนกัน เป็น feel คล้ายๆอืม
มันจะแค่ไหนเพราะหลายคนเห็นแค่ภาพแค่เข้ากอง fitting วันแรกทุกคนก็วีดแล้วว่าอู้อะไรอย่างเงี้ยชาลอตมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม หนูว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง part ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นทางด้านด้านการแสดงแล้วคนก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยที่เราไปเล่นเรื่องหนึ่งสองมาเนี่ย เรื่องที่สามด้านการแสดงมันพัฒนาขึ้นไหมมันเป็นยังไงผลการตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยมากกว่า
การกลับมาร่วมงานกับชาลอตครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเพราะต่างคนก็ต่างไปเล่นใน part ของตัวเองมาแล้วมันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
อืม หนูว่ามันก็เหมือนเดิมนะมันก็มันหมายถึงว่า mood มันก็เหมือนเดิมในการทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพเวลาหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ให้ feel แบบเออมันก็เป็นเป็น feel เคมีที่เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเล่น Show Me Love อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ไม่นะอาจจะด้วยเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้เป็น feel สดใสมาก อันนั้นคือ Show Me Love มันเป็น feel แบบว่าเด็กๆลันลาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นเอ่อ Club Friday มันจะมีความโตขึ้นเยอะมากๆที่มันต้องมีความนิ่งด้วย
เราติดตาม Club Friday มาใช่ไหมเพราะอะไรเพราะ Club Friday เขาเล่นจริง
ค่ะ
มันเตรียมใจไปแค่ไหน
ไม่ได้เตรียมใจเลยเพราะรู้สึกว่าพอเราเล่นมาหลาย ๆ เรื่องอ่ะมันเล่นจริงหมดเลย <laughs> มันจริงหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันจะต้องจริงอีกหรืออะไรหลังจากเนี้ยเอาง่ายเอาให้คนดูได้อรรถรสได้มากที่สุด เราก็โอเคอ่ะอืม
หลังจากนี้เราจะได้ติดตามผลงานพี่ฟ้ามีอะไรอีกนอกจากมีเวลาว่างได้นอนแป๊บนึงแล้ว
ก็น่าจะเป็นทางด้านเอ่อ part ด้านการแสดงที่จะมีภาพยนตร์ที่กำลังจะตามมานะคะ ในเดือนสิงหาคมสำหรับ The Marriage ที่เอ่อเล่นกับเจฟซาเตอร์นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเช่นเดียวกัน รวมถึงก็จะมีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ แล้วก็รวมถึง Club Friday ที่จะเอ่อ on ตอนเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
อืมก็คือใช้คำว่านักแสดงท่านหนึ่งได้เลย
รัว <laughs> รัวเลยช่วงนี้ อืม